กาลครั้งหนึ่ง ณ ดินแดนผืนฟ้าอันกว้างใหญ่ ในยามค่ำคืน ดวงดาวใหญ่น้อยอยู่รวมกันมากมาย เพื่อส่องแสงทำหน้าที่ตัวเองอย่างเต็มที่ เด็กน้อยช่างสงสัยคนหนึ่ง คอยเฝ้ามองดวงดาวเหล่านี้ทุกๆคืน ในคืนนี้เขาจึงถามคุณแม่ที่นั่งดูดาวอยู่ด้วยกันว่า
แม่ครับ ดวงดาวมากมายบนท้องฟ้า มันเกิดขึ้นได้ยังไงหรอครับ
อืม ดวงดาวแต่ละดวงก็มีเรื่องเล่าถึงต้นกำเนิดแตกต่างกันไปนะจ๊ะ แต่มีดวงดาวอยู่เป็นนับล้านล้านดวง เรื่องราวก็มีมากมายนับไม่ถ้วนเลยล่ะจ้ะ ลูกอยากฟังไหมล่ะ แต่มันยาวมากเลยนะ
ฟังครับฟังครับ ผมอยากฟังมากๆเลยครับแม่
ถ้าอยากฟังขนาดนั้น เราออกไปสำรวจดวงดาวด้วยกันเลยดีกว่า
ได้เลยครับ
กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว ตามตำนานเทพนิยายกรีกโบราณกล่าวไว้ว่า เทพซุสเทพเจ้าผู้ยิ่งใหญ่ เป็นผู้ให้กำเนิดดวงดาวต่างๆ แต่ดวงดาวที่โดดเด่นและรู้จักกันมากที่สุด นั่นก็คือกลุ่มดาว สิบสอง ราศี ที่กลายมาเป็นสัญลักษณ์ประจำเดือนเกิดทั้ง สิบสอง เดือนของพวกเรายังไงล่ะจ๊ะ ลูกลองดูกลุ่มดาวทางซ้ายสิ ทายสิว่านั่นคือกลุ่มดาวอะไร
อืม กลุ่มดาวอะไรนะ
นั่นก็คือกลุ่มดาวแกะจ้ะ เล่ากันว่าเมื่อนานมาแล้วมีสองพี่น้องถูกราชินีแม่เลี้ยงใจร้ายรังแก เทพซุสจึงส่งแกะวิเศษขนทองคำเข้าไปช่วยเหลือ แกะตัวนั้นจึงกลายเป็นกลุ่มดาวแกะยังไงล่ะจ๊ะ แล้วกลุ่มดาวทางนั้นล่ะ ลูกคิดว่าเหมือนอะไร
เหมือนเขาวัวเลยครับแม่
ใช่แล้วล่ะจ้ะ เล่ากันว่าเทพซุสเกิดไปหลงรักเจ้าหญิงรูปงามองค์หนึ่ง ซึ่งเจ้าหญิงชอบเดินเล่นในทุ่งหญ้า เทพซุสจึงแปลงร่างเป็นวัว และหลอกให้เจ้าหญิงขึ้นขี่ แล้วก็ลักพาตัวเจ้าหญิงไปเลย จากนั้นเทพซุสจึงได้สร้างกลุ่มดาววัวขึ้นมา เพื่อเป็นการระลึกถึงความรักในครั้งนี้
โห เทพซุดเอาแต่ใจจังเลยครับแม่
อืม นั่นน่ะสิ แต่ยังไม่หมดเท่านั้นนะจ๊ะ เพราะเทพซุสยังแปลงร่างเป็นนกอินทรีบินไปโฉบเด็กหนุ่มรูปงามคนหนึ่งเพื่อมาเป็นคนรินเครื่องดื่มให้อีกด้วย ซึ่งต่อมาก็กลายมาเป็นกลุ่มดาวคนแบกหม้อน้ำนั่นเอง
แล้วกลุ่มดาวตรงนั้นคืออะไรหรอครับ รูปร่างเหมือนคนเลย
นั่นก็คือกลุ่มดาวคนคู่จ้ะ เป็นลูกชายฝาแฝดของเทพซุสที่ออกไปทำสงครามอย่างกล้าหาญจนตายในสนามรบ เทพซุสจึงส่งให้ทั้งคู่ขึ้นไปอยู่ด้วยกันบนท้องฟ้า กลายเป็นกลุ่มดาวคนคู่นั่นเอง
แล้วนอกจากฝาแฝดคู่นี้ เทพซุสเขามีลูกอีกไหมล่ะครับ
โอ้ย มีมากมายเลยล่ะจ้ะ แต่ที่เด่นๆก็คือผู้กล้าเฮอร์คิวลิสได้ทำภารกิจมากมายและทำให้เกิดตำนานดวงดาวต่างๆอีกด้วยนะจ๊ะ
จริงเหรอครับแม่ มีดาวดวงไหนบ้างล่ะครับ
เล่ากันว่าเฮอร์คิวลิสทำภารกิจที่กล้าหาญมากมาย หนึ่งในนั้นก็คือการต่อสู้กับปูยักษ์ที่เทพีเฮราส่งมา และต่อสู้กับสิงโตตัวร้ายด้วยมือเปล่า ซึ่งในที่สุดเฮอร์คิวลิสก็สามารถเอาชนะด้วยความภักดีกับเจ้านาย เจ้าปูยักษ์จึงได้ขึ้นไปอยู่บนฟ้ากลายเป็นกลุ่มดาวปู ส่วนเจ้าสิงโตก็ไปอยู่บนท้องฟ้ากลายเป็นกลุ่มดาวสิงโต เพื่อยกย่องความแข็งแรงของเฮอร์คิวลิสนั่นเอง
โอ้โห เฮอร์คิวลิสเก่งจังเลยนะครับแม่ แล้วมีกลุ่มดาวไหนเก่งแบบเฮอร์คิวลิสบ้างไหมครับ
อืม ก็มีนะ อย่างกลุ่มดาวตรงนั้นไงล่ะจ๊ะ
นั่นม้าใช่ไหมครับ
เกือบถูกแล้วล่ะจ้ะ แต่ที่ถูกคือครึ่งคนครึ่งหมา หรือเซนทอร์ผู้เก่งกาจยิงธนูเก่ง จึงทำให้เขากลายเป็นกลุ่มดาวคนยิงธนู นอกจากกลุ่มดาวที่แม่เล่าไป ก็ยังมีกลุ่มดาวอีกห้ากลุ่มที่อยู่ตรงนั้น ไม่ว่าจะเป็นกลุ่มดาวแมงป่อง กลุ่มดาวแพะทะเล กลุ่มดาวปลาคู่ กลุ่มดาวหญิงสาว กลุ่มดาวคันช่าง และทั้งหมดนี้ก็คือตำนานการเกิดกลุ่มดาวสิบสองราศีนั่นเองจ้ะ เป็นยังไงบ้างล่ะจ๊ะ เจอดวงดาวประจำเดือนเกิดของลูกเองบ้างหรือเปล่า
เจอแล้วครับแม่ แต่เรื่องจบแค่นี้เองเหรอครับ ผมยังสำรวจไม่ครบทุกดวงเลย
อืม คืนนี้ดึกแล้วนะ เอาเป็นว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้เรามาสำรวจดวงดาวแล้วฟังเรื่องเล่าสนุกๆกันต่อนะจ๊ะ
ได้เลยครับแม่ เดี๋ยวพรุ่งนี้น่ะ ผมจะสำรวจให้ครบทุกดวงเลย
ได้เลยจ้า เจ้าลูกชายช่างสงสัยของแม่เนี่ย
แล้วคุณแม่ก็พาลูกชายกลับเข้าบ้าน ส่วนกลุ่มดาวทั้ง สิบสอง ราศีก็ยังส่องแสงอยู่บนฟากฟ้าต่อไป คอยให้เด็กๆมาค้นหาดวงดาวประจำตัวของตนเอง และเด็กๆที่นี่ล่ะครับ มองเห็นดวงดาวประจำตัวของตัวเองบ้างไหมเอ่ย คืนนี้กลับไปสำรวจดวงดาวกันด้วยนะครับ บ๊ายบาย